สวัสดีครับ ผมกำลังมุ่งหน้าไปอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ที่นั่นก็มีคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในตำบลบางจะเด็ดนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผมก็ใช้ถนน 304 นะครับ มาเลี้ยวซ้ายเข้าบางน้ำเปรี้ยวนะครับ แล้วก็จะวิ่งขวาเข้าไป อำเภอบางคล้านะครับ ก็เป็น คาเฟ่อะไรก็ไปลองชมกันดูนะครับ ครับก็ถึงคาเฟ่แล้วนะครับ ก็เป็น Green View Farm and Cafe นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับที่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับ ก็มีสระน้ำสีเขียวนะครับ แล้วก็ จุดเด่นของร้านที่นี่นะครับ เขาจะปลูกผักสลัดนะครับ ก็จะมีอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 แปลงนะครับ ที่เขาปลูกไว้นะครับนี่ครับ ด้านหน้านี่ครับ นี่ครับ ก็ใครจะเก็บผักสลัดกลับบ้านก็ได้นะครับ ก็ต้นละเขาคิดต้นละ 20 บาทนะครับ ก็เราสามารถลงไปเก็บเองได้เลยนะครับ หรือไม่เราก็สามารถเดินไปถ่ายรูปเซลฟี่กับผักแปลงผักตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ผักที่เห็นนะครับเขาก็ไปทำพวกสลัดนะครับ แล้วก็พวกใส่ในสเต็กนะครับ ก็ปลอดสารพิษนะครับ ก็ปลอดภัยนะครับ นี่ครับสลัดนะครับน่ากินมาก ก็ผมก็สั่งพวกสลัดแล้วก็พวกสเต็กหมูนะครับ นี่ครับน่ากินไหมครับ โอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะครับ ก็สั่งมา3อย่าง2คนนะครับ ก็จุกกันไปเลยทีเดียวนะครับ ผมมาถึงที่ร้านนี้ก็เกือบ 11 โมงนะครับ ก็มีลูกค้ากำลังเดินเข้ามาก็ไม่ขาดสายเหมือนกันนะครับ ก็ทยอยกันมานะครับ ก็ผมใช้เส้นทางนะครับ ออกจากกรุงเทพก็ใช้เส้นทาง หมายเลข 304 นะครับ วิ่งมาแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายที่ทางไป อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ก็จะวิ่ง มาเลี้ยวขวาอีกทีนะครับ ก็เข้าไปทาง บางคล้านะครับ หรือไม่เราก็ใช้ GPS นะครับ จับมานะครับ ก็มาถึงที่นี่นะครับ ร้านที่นี่ก็ดูร่มรื่นสะอาดสะอ้านนะครับ ก็ข้างหลังเขาก็จะมีจุดถ่ายรูปนะครับ ก็มีให้ อยู่หลายๆจุดนะครับ ก็ลองมาชมกันนะครับ แปลงตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับ ก็ ปลูกไว้ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็ผมก็จะเดินถ่ายบรรยากาศโดยรวมของร้านนะครับ ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่นะครับ ไม่รู้ว่าไก่พันธุ์อะไรนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ไม่ใช่ไก่แจ้นะครับ ก็สามารถมาให้อาหารไก่ได้นะครับ ข้างหลังเมื่อกี้ผมเห็นมีกระท่อมอยู่นะครับ ก็เป็นกระท่อมให้สำหรับนั่งเล่นนะครับ ก็ข้างในก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีหมอนให้นอนพักเล่นนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ทานอาหารเสร็จนะครับ ก็เดินชมบรรยากาศภายในร้านนะครับ ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เมื่อกี้ผมเห็นมีกระท่อมนะครับ เป็นกระท่อมนั่งเล่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปนั่งเล่นได้ เขาจะมีหมอนให้นอนพักเล่นนะครับ แล้วก็มีพัดลมให้หนึ่งตัวนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ